สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้มีเมนูมานำเสนอ น้ำพริกปลาทู ลวกผักทอดไข่จ้า
ไหลบอน
กับข้าวที่อร่อยอร่อย เพราะอันนี้ต้มจิ้มได้ไหมพ่อไหนดูซิไหลบอน ขอดูชัดๆหน่อย
เรียกไหลบอน
โอ
ไหลบอน้ต้มกินอย่างอร่อยเลย น้ำพริก สด
พ่อกินน้ำพริกอะไร
พริกปลาทู ใส่พริกสดข้นๆต้ม
อ้าวบ้านหนูก็ยัง หนูก็จะกินน้ำพริกปลาทู
ใส่อันนั้น
จะอะไร
ต้มแล้วก็คั้นน้ำมะขาม โอ้ยแซ่บโคตร อร่อยอร่อย อร่อยอย่างที่ดูกันดูหูว่า
วันนี้เราจะมาเก็บผักดอกแค สดๆเลยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ไม่ลืมค่ะที่จะกลับไปหาทุกๆบ้านนะคะ ยอดแคมีแต่งามๆเลยเนาะ แล้วก็จะมาเด็ด ดอกกระเจี๊ยบ หรือที่บ้านเรียกถั่วเมือกค่ะ หาผักเลาะบ้านคือเก่าคือเดิมจ้า ต้องไปเก็บไหนไกลแล้วก็ไม่ต้องซื้อผักเลยจ้ะ มีหมากสองหมากแล้วก็ได้กินแล้ว โอ้เด็ดยากจัง โอ้ยได้แล้วจ้า ได้ละได้ละได้แล้ว แล้วก็จะพาไปเก็บผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งยอดงามๆจ้า วันนี้จะเอาไป ต้มจิ้มน้ำพริกปลาทูค่ะ ได้แล้ว ยอดสวยๆงามๆค่ะ เท่านี้เราก็พออยู่พอกินแล้ว เพราะยุคนี้เป็นยุคโควิดเศรษฐกิจย่ำแย่ค่ะ มีอะไรเราก็กินไปเนาะ ยอดผักปัง ผักบุ้ง ยอดแค ดอกกระเจี๊ยบ ดอกข่าค่ะ เราก็จะเอามาต้มค่ะ ต้มแล้วน้ำเดือดแล้วค่ะ บ้านนี้ชอบกินเปื่อยๆสักหน่อย ได้แล้ว เราก็จะตักใส่จานนะคะ ต้มผักร้อนๆค่ะ ควรออกละหุยเลย ได้แล้วค่ะ ถั่วเมือกก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเตรียมพริกสด มีพริกสด กระเทียม หอมค่ะ แล้วเราจะเอาไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องคั่วเยอะค่ะวันนี้ นะคะ แล้วเราก็จัดการเตรียมใส่กระทะเลยค่ะ คั่วเลยค่ะ จะคั่วหรือว่าเอาจะไปย่างเสียบไม้ย่างเตาถ่านก็ได้นะ มันจะความหอมมันจะแตกต่างกันนะคะ แต่ที่บ้านเราจะใช้วิธีการโดยการคั่วค่ะ นี่เห็นไหมคะ อีกสักหน่อย แล้วมันก็จะได้ที่ค่ะ พอได้ที่แล้วเนาะ เราก็จะเอาใส่เตรียมครกค่ะ ใส่ครกตำเลยค่ะ เห็นไหมเสียงน่ากินไหมคะ แค่เสียงก็น่ากินแล้ว เราก็ตำเลยค่ะ ตำให้ละเอียด แต่ไม่ต้องละเอียดมากเท่าไหร่ค่ะ เริ่มกลิ่นหอมของหอมกระเทียมพริกนะคะ ขึ้นจมูกเลยทีเดียว แล้วก็ตำตำเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะแกะเนื้อปลาทูค่ะ เตรียมแกะเนื้อปลาทู เราวันนี้เราทอดสองตัว แต่เราจะแกะแค่ตัวเดียวพอจ้ะ อีกหนึ่งตัวเราจะเอาไว้รับประทานกับข้าวค่ะ เราก็จะได้ปลาทูที่แกะเรียบร้อยนะคะ ใส่ครกเลยค่ะ แล้วสิ่งที่ต้องปรุงค่ะ ไทยชูรสตาชดาค่ะ ไว้ติดครัวเรือนประจำกับน้ำปลาร้าต้มสุกของแม่บุญล้ำค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมฝาเหลืองค่ะ ปกติก็กินฝาขาวด้วย ฝาเหลืองด้วย อันนี้ไว้สำหรับแกงส้มตำ ทำน้ำพริกค่ะ อร่อยค่ะ นะคะ เราก็จะได้เนื้อปลามาหนึ่งตัว แล้วก็จะใส่ชูรสลงไปเลยค่ะ ใส่ความนัวลงไปค่ะ ตามเท่าที่ปริมาณชอบของแต่ละคนนะ ก็จะมีน้ำปลา เอ้ย น้ำปลาร้าตาแม่บุญล้ำค่ะ ใส่ลงไปเลยกลิ่นหอมกันเลยทีเดียว แล้วก็จะตำเลยค่ะ ตำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้ที่ละ ค่ะ ได้แล้ว ตักใส่ถ้วยพร้อมที่จะรับประทานแล้วค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ที่ดูจนจบคลิปค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะ